ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวเปียดฝุ่นพามาชมสวนทุเรียนของพ่อน้องอายนะครับผม อยู่บ้านโพนดวนเฮานี่ครับผม หลังจากคลิปที่แล้วเพิ่นให้ความรู้นะครับ วิธีการปลูกนะครับ ตอนนี้ อันนี้เป็นต้นลำไยนะครับผม นี่ครับ โอ้ นี่ครับ สุดยอดเลยครับ ดกเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เพิ่นกำลังเก็บ <laughs> ครับผม ใช่ล่ะ อีพ่อเพิ่นอยู่ไสเนาะครับเนี่ย นี่ครับผม เก็บสดๆ เลยนะครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับ เพิ่นก็สิเก็บไว้เป็นกองเป็นกองไว้เลยนะครับ โอ้ เพิ่นเหมาเบิดเลยเด้นี่ นี่ครับ เป็นเข่งเป็นเข่งเลย นี่ครับ โอ้ เขาเหมาเบิดเลยครับนี่ครับ เดี๋ยวนำหาเจ้าของสวนเพิ่นอยู่ครับ นี่ครับ บรรยากาศสดๆ ในสวนเลยนะครับ โอ้ นี่ครับ ทุเรียน โอ้ เป็นเข่งเป็นเข่งเลย นี่ครับ โอ้ มารอบนี้แล้วเรา เขาเหมาสิเบิดต้นเลยครับสิเบิดสวนเหรอ นี่ครับเขาแก่ โอ้แกะทุเรียนบ่ครับ อ่ะ โทษ <laughs> แต่ละอีพ่อเขาไปใส่เหรอครับเนี่ย
อีพ่อบอกพูดอีพ่อ บ่ต้นนี้บ่แม่นอีพ่อดอก
ว้า
ลูกจ้า
โอ้โหเราขับเองเลย นี่ครับ
ไปเหรอ ไอ้ลงเต้นนั่นเลยเด้อ เอาไปหาอีโน่นเห็นมาแม่มาเก็บทุเรียน
โอ้ยโล่งเนาะมันขาดบ่เสียแง่เสียแหงนี่เห็นบ่แต่ว่า
<laughs>
บ่อยู่เบิดมือเขาคำ
ก็ได้กับสร้างให้เห็นน้ำแน่
ก็ได้
เอามาลองน้ำแน่ให้เห็นน้ำแน่
นี่ครับ
นี่เด้เพิ่นมาเด้เพิ่นจะคาอยู่นี่
ไผล่ะไผละเท้านี่แม่
อันไหนนะครับเนี่ย
นี่แม่เจ้าอยู่ใส่
อยู่เดียดเท่านี้ครับ
เจ้ามาแต่ใส่ เจ้ามาถาม
ฮะ
มาถ่ายกับไผ
ผมมารอบนึง
นั่นนี่นั่นนี่
ผมมารอบนึง
แน่นี่
โอ้ยจะเป็นอย่าง
โปรโมทนี่
เดี๋ยวพ่อ
หวัดดีหวัดดี
ผมมารอบนึงยี่พ่อว่าย่าเป็นหน่วยมาเด้อเพิ่นว่า
เออนี่ก็สวนพ่อนี่ล่ะคือนี่ล่ะบอกทุเรียนสวนพ่อน้องอม
นี่ครับ พ่อครับ
โอ้ยอย่าเอามาเหน็บถก
บอกเนี้ยจะคำ
บ่
โปรโมทแน่เราบอกโอ้ยแบบทุเรียน
นี่ล่ะทุเรียนของพ่อน้องออมนี่ใครสนใจคือหนึ่งพันพอมี
ครับผม
การดูแลรักษามีครบหมดทุกอย่าง
ครับ
ต้องมาเอาพันธุ์น้ำพอได้ผมต้องสิแนะนำ คือว่าผมนี่คือว่ามาเอานี่คือว่า แนะนำเบิดทุกอย่าง
ครับผม
อยากให้พี่น้องทุกคนพ่อกินพ่ออยาก
โอ้เป็นไงพ่อเศร้าเมียหรือเปล่า
โอ้เศร้าเมื่อยแล้วมีแห้งดีใจที่เฮ็ดได้แน่นี่
โอ้จากคลิปที่แล้ววันนี้มาคลิปนี้ ได้ตามเป้าบ่พ่อ
โอ้ยจะออกโทรทัศน์บ่เดี๋ยว
ครับตามเป้าปีนี้
มึงอีน้อง
เขามาบ่เลยเนาะพ่อ
เพราะว่าตามเป้าคือหยังปีกายนี่ คือว่าผมเรียนบ่จบคือว่าผมหาประสบการณ์
ครับผม
มันก็ได้บ่หลายปีกายมีปีนี่ล่ะพอนี่ภูมิใจที่พอเฮ็ดได้คือว่า โอเคเต็มร้อย
เต็มร้อยเนาะครับปีนี้
เต็มร้อยแล้วนี่20กว่าตันขึ้นนอก
โอ้เป็นจักบาทแล้ววะ
ว้ายเงินมันไม่น้อยแล้วเนาะ
คุณพ่อคะอย่าคุยนานเด้อค่ะ
นี่นะครับนี่ครับเก็บขายสดๆเลยนะครับ
เออให้เก็บนะเว้ย
นี่ละอันตัวแทนผมเนี่ยคุยกับเพิ่นก็ได้กับบ่เสื้อนี่
พ่อละค่ะแม่บ่มักปานใด
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เฮ็ดไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยเลย
เอา
โอ้ยบ่ฮู้ให้เว้าได้พ่ออีออมบ่ปาก
อ้าวโอ้ว่าจังไหนเนาะอ่ะครับ
ไม่ใช่ออม
โอเคครับ
ครับครับครับนี่ยังก็ สนใจก็เบอร์โทรก็
เบอร์โทรยังพ่อ
0884700804มีหยังก็โทรหาพอ
โทรหาพ่อ
ครับผม
คือว่ามันจำบ่ได้เสียเวลามากก็ได้พอเลยครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้มาพ่อฟุกนะพ่อเนาะ
ครับพอฟูคือว่า
โฟกเอาจักล้าน
ดวงดี
เออครับผม
พอดีเก็บเลยนี่
ครับผม
ครับ
โทรยามได้ก็ว่าบ่ว่างนะครับอยู่แต่ให้เพิ่นว่า
คน
ผมงานหลายตัว
ครับผม
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
ไปเอาแค่นี้ละพอทำงานก่อน
ครับ ครับขอบคุณครับพ่อ
ครับ
โอ้ยยังว่าเป็นตะอ่อนซ่อนยังว่า
ครับนี่ครับ โอ้ ถือว่าเป็นประสบการณ์เลยนะครับนี่มายามเขาเก็บเกี่ยวเลยครับนี่ครับ นี่ครับ เจ้าของสวนเพิ่นมาขับรถขนเองเลยนะครับผม นี่ครับ สุดยอด นี่นะครับเพิ่นเก็บสดๆเลยครับ โอ้เพิ่นตัดไว้เป็นเข่งเป็นเข่งเลยนี่ครับ อันนี้พิกัดอยู่โพนดวนนะครับผมอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเฮาครับนี่ครับ โอ้สุดยอด เจ้าของสวนเพิ่นว่าเพิ่น หายเมียเลยครับนี่ครับ สุดยอดสุดยอด ครับ โอ้แต่อันซ่อนพี่น้องเพิ่น14ไร่บ่หรือ10กว่าไร่แหละอีพ่อเพิ่นว่า นี่ครับ สุดยอดครับ พื้นที่เพิ่น โอ้ยอย่างไรก็มีให้ด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวส่วนเพิ่น เพิ่นไล่เก็บไปเบิดแล้วตัวนี้ เพิ่นก็มีวางขายหน้าสวนนำนะครับ ไปท่านใดสนใจก็มาได้ครับ ตามเบอร์โทรเลยเด้อครับ โอ้บ่าวเป็นฝุ่นเมื่อยแล้ว โอ้สุดยอดสุดยอดครับนี่เฮียนเพิ่น เราขนเองเลย เราขับรถเองเลย <laughs> นี่นะครับผมใครสนใจก็มาเลยครับนี่เพิ่นวางขายอยู่หน้าเฮียนเลยครับนี่ครับ ยายมาซื้อทุเรียนบ่ยาย โอ้ไปใส่กับพ่อแล้วเนาะ คุณ สุดยอดสุดยอด นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยว รอบหน้าสิพาไปเบิ่งสวนใดเดี๋ยวฝากติดตามไว้ด้วยครับผม นะครับ นี่ แม่ค้าบ่แม่บ่คนมาซื้อหลายอยู่บ่ครับ บ่ เฝ้าผู้เดียวเลยเนี่ยบ่ทนเอาเงินได้เนี่ย <laughs>
นั่งรถเลย
สัมภาษณ์ได้บ่ครับ ถามหน่อยครับนะ
สัมผัสพอเลยค่ะ
เว้ามาแล้วหันเดี๋ยวถาม
ค่ะ
ครับที่เขาขายเขาขายเขาต่างจากปีที่แล้วบ่ครับ
ปีที่แล้วอะค่ะ ปีที่แล้วมันน้อยกว่านี้ค่ะ
อ๋อ